สวัสดีครับ SunitJoTreavel Channel YouTube ครับผมมาเจอใครไม่ทราบครับ คุ้นคุ้นหน้าอยู่คนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ
มาเจอที่อ่าวประจวบเมืองสามอ่าวนี่เอง
เอาอีกแล้วค่ะ
อันนี้อะไรยังไงมาไงนี่ฮะ
ร้านปลาหมึกค่ะพี่โจค่ะ
เปลี่ยนอาชีพอีกแล้วเหรอ
อันนี้เป็นเป็นร้านของน้าชายเบียร์ค่ะพี่โจ
อ่าอ่า อ๋อร้านน้าชายเหรอ
คือน้าชายเบียร์เขาไม่สบายแต่ทีนี้เขาไม่ขายไม่ได้เบียร์ก็เลยอาสามาขายแทนให้
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่ครับ
ดูเป็นคนดีไหม
ดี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 อยู่แล้ว
ดูเป็นคนดี
ไม่เจ๊เบียร์ไปยังไงก็ก็ช่างแกก็เป็นคนทำหากินนะฮะ ไม่งอมืองอเท้าอยู่แล้ว
<laughs>
อันนี้เป็นปลาหมึก
เป็นปลาหมึกบดค่ะปลาหมึกนี่
เป็นแบบไหนแบบไหนบ้างเนี่ย
เป็นปลาหมึกประจวบค่ะปลาหมึกนี่จากประจวบเลยใช่ค่ะ
แท้ๆเลยนะ อ๋อ
นี่จากคลองวานนี่เองปลาหมึกบ้านเราค่ะ
ติดราคาเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะสะอาดสะอ้านเลย
อุ้ยยี่สิบบาทก็มี
มีค่ะมีตั้งแต่ยี่สิบสี่สิบสามตัวร้อยสี่ตัวร้อย
อ่าฮะ เดี๋ยวจะหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพลงอ๋อ
ตัวละยี่สิบห้าห้าตัวร้อย
เริ่มต้นที่ยี่สิบนะเจ๊เบียร์
ใช่ค่ะมีตั้งแต่ยี่สิบบาทค่ะ ถึงหกสิบแปดสิบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยแปดสิบสองร้อยสูงสุดคือสี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อสูงสุด โอ้ นี่ตัวจัมโบ้
สี่ร้อยแปดสิบอย่าสั่งนะเบียร์บดไม่ถูก
<laughs> ไอตัวนี้ใหญ่สุด
บดไม่ได้
โอ้ไม่รู้จะใช้เครื่องบดแบบไหนเนี่ยเอ้า
เป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะ
อ๋อเวลากินต้องบดด้วย
ใช่ค่ะ เบียร์บดเป็นบดตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เหรอ
เบียร์เกิดมาเป็นกระเทยเด็กเบียร์ก็เห็นปลาหมึกขายมาตั้งนานแล้ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งมาเดี๋ยวอุดหนุนมั่งนี่
อุ้ยน่ารักมากพี่โจ
เอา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 เนี่ย
พี่โจอย่าเอาตัวใหญ่นะ
เอาตัวเล็กเนี่ย
เอาตัวเล็กนะ
เอาตัวเล็กร้อยหนึ่ง
เออ
เอาเราสั่งดูดิอ่ะ เดี๋ยวไปกินแก้มเบียร์เย็นนี่หน่อย
เออเออเลิศเลิศเลิศ
เออทำเป็นป่าวะเนี่ย
เป็นดีวะพี่โจอย่าพูดดิกูเขิน
<laughs> เออเอาเอาดูดิอ่ะ โอ้โห อาชีพใหม่เจ๊เบียร์ล่าสุดนะฮะนี่มาเจอแกโดยบังเอิญนะ เมื่อกี้เห็นไปไลฟ์สดร้านไหนร้านมะพงมะพร้าวทางโน้น
ค่ะ ร้านน้องไง
อ๋อร้านน้องใช่ไหม
พี่พาแวะก่อนได้ลูก
นี่
เขาไม่เรียกแต่กูเรียกซื้อเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ซื้อกูกอด
อ่ะเร็วมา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 ปลาหมึกเจ๊เบียร์ปลาหมึกเจ๊เบียร์เร็วเร็วเร็ว
อย่าให้เจอต้องวีนนะอย่าให้แม่ต้องวีน
นี่เจ้าเก่าลุงออสป้าอ้นใช่ไหม
ของน้าออสน้าอ้น
นาออสนาอ้นเออทีนี้เจ๊เบียร์ก็เลยมาขายเนาะ
ขายแค่น้านะเขาไม่สบายแล้วคือ
เออน้าไม่สบายนะสบาย
แฟนเขาผู้หญิงอะตือต้องดูแลน้าด้วยไง
อ๋อเหรอ
แล้วไหนเขาจะขายของด้วยแล้วก็มาเฝ้าไข้ด้วยเบสก็เลยว่าโอเคไปขายของไปไปเฝ้าไข้เถอะ จะไปขายให้เอง
อ๋อ
ฮัลโหล
<laughs>
รู้จักกันหมดไปตรงไหน
โอ้ใช่ใช่เจ๊เบียร์คนพื้นที่อะไรแกรู้จักกันหมดแล้วนะ นี่ครับ โอ้นี่มันเขาเรียกว่าปลาหมึกบดย่างนะ
ใช่ค่ะ
ปลาหมึกย่างนะฮะ ยี่สิบบาท
ใช่
สามสิบสี่สิบยี่สิบห้า ตัวใหญ่สุดนี่อย่าสั่งเพราะว่าแก
เบียร์บดไม่ได้อย่าเพิ่งสั่งถ้าสั่งได้เหมือนกันเดี๋ยวเรียกน้ำมาบด
ยังบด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 ไม่เป็น เอาเหรอ
ใช่
อ๋อที่เขาว่ายืดยาวเป็นวาเลยใช่ไหม
ใช่ยาวเป็นเมตรเลยพี่โจ
เออผมเคยเห็นในคลิปเออหรือว่าอะไรสักอย่างในที่เขาใครใครถ่ายไปเนาะที่ว่ามันยืดออกมาแบบยาวเป็นวา
ใช่เขายาวเฟื้อยเลยแหละ
อ๋อโหนี่ถ่านโอ้ ถ่านกำลังแดงเลย
อือฮึ
อ่ะแล้วหัวหัวเอาด้วยดิ
เอาค่ะแต่หัวดีที่หลัง
เอาทีหลังใช่ไหม โอ้นี่ปลาหมึก
พี่โจใส่จานใช่ไหม
ไม่ไม่ใส่ถุงกลับบ้านผมจะใส่ถุงกลับบ้าน
ไปถุงนะ
เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
เขินมากเลยเอาจริงเบียร์ไม่ได้ขายนานมากเคยขายตอนเด็กๆขายในอ่าวมะนาว
จริงเหรอ อ๋อ ผัดยำมะนาว อันนี้หน้าสดหรือเปล่าเนี่ยไม่ได้แต่งเลย
เปล่าแล้วแต่แต่งนะกูได้แค่นี้
<laughs> วันนั้นเห็นวันไหนเนาะเห็นแวบๆว่าป้ากบก็มามาแถวๆนี้ด้วยนะมากินร้านยำเจ๊เล็กนะเห็นเจ๊เล็กเล่าให้ฟังเนาะนะครับ นี่ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเรามันจะหดหมดไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
เหรอ กำลังดีกำลังดี
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมพอมาเห็นเบียร์ขายปลาหมึกบด <laughs> พี่โจบอกเซอร์ไพรส์มากกูได้คลิปแรกพอดี
เออเออเออนี่ครั้งแรกในครั้งแรกในชีวิตที่เห็นขายปลาหมึก ส่วนใหญ่จะเห็นขายยำนะอ๋อ อ๋อแต่แต่ร้านนู้นเจ๊เบียร์ไม่ได้อยู่แล้วเนาะที่ว่าอัปเดตล่าสุด
ไม่ได้อยู่ครับไม่ได้อยู่ครับเบียร์เป็นแค่พนักงาน
เป็นพนักงานใช่ใช่เขารู้แล้วเออเป็น
เบียร์บอกพี่โจตั้งนานแล้ว
อ่าเขาเป็นแค่พนักงานแต่ก็แกก็ออกมาแล้วเนาะ
อืม
ทีนี้น่าจะอยู่ประจวบนานหน่อยเนาะช่วงนี้
ค่ะแล้วแต่ขยายามั่นใจในตัวเบียร์
เออไม่ไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่แกไปเรื่อยเปื่อยเหมือนแกนะครับไหนว่าจะไปพัดพงพัดพงอะไรพัทยงทยา
เบียร์ไปเรื่อยพี่โจอย่ามา ทำไมร้ายงี้วะ
<laughs> อ่า อ๋อนี่ลองก่อนเหรอ
น้ำมันพืชค่ะ
อ๋อน้ำมันพืช
มันจะได้ไม่ติดหมึก
เนอะ
อืม งอไม่ใครโจดิ
อันนี้อันนี้ถามจริงนี่นี่ขายจริงๆป่ะเนี่ยขายแบบว่าประจำเลยใช่ไหม
ขายประจำเขาค่อยๆน้าไปเรื่อยอ่ะ
เผื่อลูกค้าก็ได้
ใช่
รถคันนี้วิ่งยังไงวิ่งไปเส้นไหนบ้างเนี่ยขายยังไง
ไปเรื่อยไปเรื่อยเลยแล้วแต่จะ inbox ถามเบียร์เลย
อ๋อ อ๋อแต่ส่วนใหญ่ช่วงเย็นจะแวะมาแถวแถวหน้าหน้าทะเล
ใช่
อ๋อนี่ครับ ปลาหมึกบดปลาหมึกบดเริ่มต้นที่ยี่สิบ ไหนลองบดให้ยาวเป็นศอกดิ
โอ้ยยาวไม่ได้พี่โจอย่าพูดเดี๋ยวกูเคิร์
เอาหน่อยแล้วทำไมไม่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 ไปฝึกกับกับพี่ชายก่อน
ฮะ อะไรอะ
วิธีวิธีบดนะไม่ฝึกแบบให้มันยืดแล้วก็โชว์ไง
เดี๋ยวสิ มันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปอยู่ดีมันไม่ยืดเลย
เหรอ ระวังหนีบมือนะ
ไม่เคยโดนสักที
เออ แล้วแม่เป็นไงบ้างแม่สบายดีแม่เหลา
แม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวว่า
ตัวละสิบบาทจะให้มาเป็นเมตรไม่ได้นะ
<laughs> เอาจริงเหรอ
เออ
ไอ้ที่ยาวๆนั่นตัวกี่บาท
ตัวใหญ่
อ๋อตัวใหญ่เลยใช่ไหม
เออ ตัวใหญ่ตัวเล็กจะให้มาเป็นเมตรไม่ได้หรอกพี่โจ
ถ้าอยากดูเข้าไปดูตรงไหนที่ว่าตัวเป็นเมตรอ่ะ ใน
อ่าอยู่
ในเฟซไงมีป่ะ
ในเฟซนะชาย
เฟซเฟซน้าชาย
ในรูปเดี๋ยวเบียร์ออกมาให้ดู
เออ ถ้าบทเก่งมันจะยาวนะ
ใช่แต่ถ้าตัวเล็กมันไม่เป็นหรอกยังไงมันไม่เป็นเมตรสวัสดีค่ะ
อันนี้สูตรสูตรน้ำจิ้มถั่วไหม
ของใช่ค่ะของยายเลยตั้งแต่เด็กๆนู่นน่ะ
อ๋อสูตรน้ำจิ้มถั่ว
อืม
อะไรก็ช่างนะครับ
สวัสดีครับแวะก่อนได้ค่ะ
ยังไงเจ๊เบียร์ก็เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็ทำไป
ตั้งนานแล้วแม่ก็ต้องทำงานป่ะ
อ่าทำไปก่อนทำไปก่อน
ฮัลโหล
<laughs>
เอาจริงเขินกว่าการขายยำอีกนะ
แต่มันง่ายกว่าเนาะ
ง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งเตรียมของเตรียมของอะไรเลยอะจริง
ใช่ นี่ถ้าขายหมดก็ได้หลายตังค์เนี่ยเนาะ
โอ้ยเยอะอยู่
เยอะอยู่นะเนี่ย
อืม
ต้องหาต้องหาผัวเป็นเป็นอะไรไต่เรือปลาหมึก
ผัวบีมีทุกอาชีพแล้ว
<laughs> จะได้ปลาหมึกมาปั่นมาบดฟรี อ่าแล้วรถซาเล้งของเจ๊อยู่ไหนคันเก่าอ่ะสีน้ำเงินยังอยู่เหมือนเดิมเนาะซาเล้งคู่ชีพนะฮะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ๋อนี่แกมาขายริมริมริมทะเลตรงนี้นะหน้า
ไปตลอดนู่นนู่นแหละ
อ๋อริมทะเลเนี่ยขายตั้งแต่สะพานสลามวิถียาวไปถึงนู้นฝั่งนู้นแหละถึงค่ายทหารอากาศทางนู้น
คนจะต้องงงเวลาเห็นเบียร์บดหมึกว่าเอ๊ะอีนี่มันเอาอะไรของมันกันแน่วะ
อ่า บางคนจำไม่ได้ปิดปิดปากปิดอะไรไม่รู้ว่าเป็นเจ๊เบียร์
เดี๋ยวก่อนกลางคืนก่อนค่อยสวย
อ๋อคืนนี้ค่อยสวย นี่ครับโอ้โหดูรถเขาซะก่อนนี่รถจะเป็นแบบนี้รถ นี่ รถเจเบียร์จะเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าเจอคันนี้นะของลุงออสป้าอ้นเจ้าเก่านะถ้าเจอก็เรียกอุดหนุนแกบ้างนะฮะเจ๊เปีย
ของน้า เรียกได้ตอนนี้ไปไปเรื่อยของเบียร์แหละ
คนละยำนะฮะ อ่าถ้าเจอก็เรียกได้
ร้านเพื่อนอยู่ด้วยร้านคอยเท้าอ่ะ
นี่ครับโอ้โหนี่ อ๋อมีมีดูใน YouTube ที่ว่าบดปลาหมึกยาวสองเมตรนี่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 
ใช่ใช่ใช่ในยูทูบเขาไปถ่าย
บดปลาหมึกยาวสองเมตรนะฮะช่องแปดก็มาลงด้วยนะเนี่ยช่องมงช่องแปดเลยเนี่ย ช่อง YouTube นะฮะมีนะครับ แต่ตอนนี้มันแปลกที่เจเบียร์มายำมามามาบดนี่แหละ
<laughs>
<laughs> โอ้โห เดี๋ยวคอยดูนะอุ้ยก็ก็ยาวพอสมควรนั่นน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่โจ
อืม
กดไอ้ย่างหมึกมันอย่าย่างให้มันไหม้เกินถ้าไหม้เกินมันจะบดยาก มันจะแหลกไงเนี่ยตรงนี้ว่า
เหรออ๋อต้องแบบเหนียว
ใช่มันจะยืดได้
อ๋อ
แวะก่อนได้ค่ะ
ถ้าเกิดแบบ เฮียเอ่อเกรียมเกินมันจะมันจะเป็นเป็นผง
ใช่มันจะไม่ค่อยยืดมันจะเป็นผง
เออมันจะเป็นผงเลย เพราะฉะนั้นต้องมีเทคนิค
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยสุกเกิน
เหรอ
เบียร์เป็นก็เพราะเขาเขาสอนนี่แหละแต่แม่เบียร์บดไม่ได้เคยเข้ามือแล้วเขาก็ไม่เอาอีกเลย
อ่า อ๋อเหรอ ตัวละยี่สิบบาทแถวล่างนะฮะ
หกตัวร้อย
เอาหกตัวร้อยเหรออ๋อได้หกตัวร้อยด้วย
เออพอไปเรื่อยๆเริ่มแล้ววิชาวิชาเริ่มกลับมาแล้ว
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ แสดงว่าผมเป็นหนูลองยาคนแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ประเทศไทย
พี่โจนี่โชคดีนะมาได้คลิปพอดีเลยเนาะ แหมมันนกรู้เลยจริงๆเลยกูเห็นแล้ว
<laughs> อ้าวผมกำลังเดินว่าเอ๊ะจะถ่ายอะไรดี
อะไรนะลูก ชนะเราชนะ
เราชนะมีนั่งงานคนละครึ่งนะ
ไอ้คนละครึ่งเฮ้ยน้องพี่เบียร์ยังไม่มาพี่เบียร์ทำไม่ถูกกูทำไม่เป็นไอ้เราชนะมึงชนะอะไรเนี่ย
ไม่ต้องมีแอปแอปในโทรศัพท์
เออเดี๋ยวน้องพี่เบียร์ตามมาลูก
อยู่อยู่กันนะอยู่กันนะ
เออไม่มีเงินสดแล้วยังไงเดียลูกแล้วพี่เบียร์ทำไม่เป็นเดี๋ยวรอน้องพี่เบียร์แป๊บนึงได้ไหม
เซ็น เซ็นได้เซ็นได้
ได้ไหมสั่งไว้ก่อนก็ได้ลูกแล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายก็ได้ครับ
เซ็นได้เอาไหมล่ะเซ็นได้
เออเซ็นไปก่อนนะไม่ให้กูตบแค่นั้นแหละกูจะให้กูตบตรงนั้นเลย
<laughs>
<laughs> ไม่ให้กูตามตบ
เซ็นได้
หลายที่เหลือเกินพี่ก็ตามไม่
ไปขายยำที่กรุงเทพ
อย่าอะไรกับพี่เบียร์มาไปเรื่อยอะลูก
<laughs> เนี่ย โอ้เจอเจ๊เบียร์คนละยำพอดีเลยครับนี่เดี๋ยวมาสั่งปลาหมึกแกไปกินนะ
คนละครึ่งก็รับนั่นแหละแต่ว่าพี่เบียร์ทำไม่เป็นเพราะพี่เบียร์ไม่มีแอปอยู่ที่น้อง
นะครับนี่ฮะ
ไปหาผู้ชายก่อนแล้วค่อยมาซื้อหมึกแม่ไปลูกไป รีบมาซื้อเพราะเดี๋ยวแม่ก็ไปหาผู้ชายเหมือนกัน
ตัวละยี่สิบบาทเองระวังรถนะ ตัวละยี่สิบบาทเองเนี่ย
สวัสดีค่ะอุ้ยเลิศ แล้วก็ย่างหัวมัน
หัวในย่างใช่ไหมอ่ะย่างหน่อยแต่ไม่ต้องบดก็ได้
บดปื๊ดเดียวพอบดผ่านพอ
อ้าวเหรอ
น้ำจิ้มอย่าเอาเยอะนะมันเปลืองพี่โจ
ไม่ไม่เยอะไม่เยอะเอาแค่แบบนิดนิดหน่อยใส่ถุงมัดเป็นว่าถุงอ่ะ นี่สะอาดสะอาดนะ
มันเป็นของแห้งไง
สะอาดสะอ้าน นี่นี่นี่หัวมันย่างแล้วย่างหัวแล้วนี่ย่างหัวแล้ววับวับ นี่ได้หกตัวนะฮะ
ใช่
ตัวละยี่สิบแต่ว่าเขาแถมหนึ่งตัว
ขออนุญาตนะครับพี่โจแป๊บนึง
แต่ว่าเขาแถมนะแถมหนึ่งตัวก็เลยเป็นหกตัว นี่ครับอืม
พอได้เหงื่อนะบดหมึกเนี่ย
ได้ ถ้าคนไม่บดมีไหมคือแบบไม่เอาบดอ่ะ
มีค่ะแล้วก็จะมีบดแบบย่างกรอบด้วย
อ้าวเหรอ
บดก็ย่างแล้วไปบดบดแล้วมาย่าง
อ๋อ
เขาเรียกว่าย่างกรอบมันจะหักเปาะเลย
อืมอืมย่างกรอบ
นี่ขายได้เท่าไหร่ก็ให้น้าหมด
เหรอ อ๋อน้ำไม่สบาย
ใช่ค่ะเบียร์เป็นห่วงเขาคือเป็นห่วงน้าสาวที่ว่าเขามาขายด้วยเขาเฝ้าน้าด้วยสองเวลาเอาเวลา
อืมน้าเป็นไรอ่ะน้าไม่สบาย
น้าเขาล้มแล้วเส้นเลือดในสมองแตก
อ้าวเหรอ
ใช่น้าคุณผู้ชายอ่ะ
ยุ่งเลย อ๋อน้าออสเหรอ
เออน้าออสนั่นแหละ
น้าออส
เบียร์ก็เลยมาขายแทนเขา
อืม
โอเคเวลานี้ก็ให้น้าสาวเฝ้าน้าออสไปคือเมียเขาก็จะได้ดูแลดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
รู้ทุกจุดทุกซอกของผัวนั่นแหละอืม
อืมนี่
เดี๋ยวให้ลูกชายเขามาช่วยเบียร์น้องเอ็ม
โอ้สวยมากเลยปลาหมึก ปลาหมึกนี่คัดมาแบบพิเศษเลยนะ
เป็นปลาหมึกประจวบ
หมึกประจวบแท้ๆไม่ใส่จานใส่ถุง
รู้แล้วเบียร์จะเอาถุงใส่น้ำจิ้มอยู่ไม่จอยอย่าพูดเยอะพี่งงงอยู่
อ่า <laughs> เออ
ขอไม้ลอยหน่อย อ๋ออยู่นี่
อันนี้ไลฟ์สดเหรอช่องไหนล่ะ
ใช่พี่โจหยิบโทรศัพท์มานี่สิ
อ่ะ
เออนั่นแหละวางไว้แถวนี้แหละมา
ได้เหรออุ้ยไอ้กล้องอยู่ไหน
ที่กล้องนี้แหละ
อ่ะ
งงไปหน่อย
แสงมันมืดแสงมันมืด
ช่างมัน งงไปงั้นแหละ ทุกคนงงหมดเลยพอเห็นอีเบียร์ขับรถปลาหมึก
นี่น้ำจิ้มแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำจิ้มถั่วใช่ไหม
พอไหมครับพอไหมพี่โจพอเนาะ
พอพอ แค่ชิมชิมผมจะชิมดูด้วยว่าปลาหมึกอ่าประจวบจะอร่อยเท่าปลาหมึกบางเบิดไหม
มันจะไม่เค็มนะ อะไรบางเบิดก็ดีหมดทั้งนั้นแหละ
อาปลาหมึกบางเบิดก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดแล้วนะถนนคนเดินบางเบิดวัน
อันนี้เป็นถั่วคั่วเองเด้อ
ที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ถั่วคั่วเองนะครับ
ถั่วคั่วเองครับผม พริกก็คั่วเอง
ว้าวน่ากินมาก เชิญแซบเชิญแซบนะฮะปลาหมึกแก้มเบียร์ได้เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ค่ะ
สวัสดีจ้าคุณลูกค้าขาอุ้ย <laughs> นี่เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาท
ฉันไม่ได้อมนะ
จริงๆเจ๊เบียร์เห็นแกอย่างงี้แกไม่แกไม่แกไม่ดื่มนะจริงๆแล้ว
ดื่มค่ะ
ดื่มอยู่เหรอ
ดื่มค่ะพี่โจแหมเบียร์ไม่ใช่คนดีค่ะ
ไม่ใช่ผมเห็นคุณอะไรนิดนิดหน่อยกินคุณก็เมาแล้วกินแก้วสองแก้ว
ไม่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 
เหรอ
เบียร์เมาตอแหลไปงั้นแหละ
จริงเหรอปกติไม่ค่อยเห็นดื่ม
พอเวลาเมาแล้วบ้าเบียร์
ตั้งแต่เจอกันผมไม่เห็นคุณดื่มสักที ปลาหมึกไหมลูกปลาหมึกไหม
อะไรลูก
มาแล้วไม่ต้องมายิ้มซื้อปลาหมึกก่อน นี่หนึ่งร้อยบาทเรียบร้อย ร้านนี้เอ่อ คนละครึ่งไม่ได้นะต้องเซ็นเซ็นได้นะฮะ
ไม่คนละครึ่งได้แต่น้องมันยังไม่มาไอ้น้องชายเบียร์มันอาบน้ำอยู่
เอามานี่พับ เออนี่ยับยุยี่เงินผม
แล้วปล่อยให้พี่มันขับรถมาคนเดียวเนี่ย
จริงเหรอ
เออ เฮ้ยถุงหูหิ้วอยู่ไหนอะพี่โจพี่โจลองดูนี้นี่มีถุงหูหิ้วไหม
มีไหม
นานแล้วสมัยนานแล้ว
อ๋อโอ้นี่สมัยนั้นเหรอโอ้ถุงเจเบียร์คนละยำ
สมัยอีร้านใต้ต้นไม้ไง
อ๋อต้นหูกวางเหรอ
เออนั่นแหละ
โอ้ กลับมาขายอีกเหมือนเดิมซะมั่ง
พอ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 
แต่ตอนนี้หูหูกวางไม่อยู่แล้วว่ะ
ไม่เอาแล้วเตรียม
กลายเป็นสถานีรถไฟไปแล้ว
ขายยำเตรียมของเหนื่อยไปไม่เอา
เหรอ อามีอะไรก็ทำไปเจเบียร์สู้สู้สู้ชีวิต
อืม
นี่ครับ
อืม
ก็ยังไงก็ นะครับ สนับสนุนกันเนาะ
ขอบคุณมากค่ะพี่โจค่ะ
เจเบียร์
อันเนี้ยอย่าถือว่าช่วยเบียร์เลยช่วยน้าชายเบียร์มากกว่าเพราะว่าเบียร์รายได้ทั้งหมดเบียร์ไม่ได้เอามาเก็บไว้เลย
อ่าช่วยนะช่วยนะใช่ อ่าฮะ
ค่ะรายได้ทั้งหมดขายได้กี่บาทกี่บาทให้น้าชายหมดเลยคือออกมาช่วยขายเฉย
ใช่ ใช่ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนเจเบียร์ตอนนี้ขายปลาหมึกอยู่ที่ประจวบอัปเดตล่าสุด
ๆใช่ครับผม
เวียนอยู่แถวๆหน้าทะเลอ่าอ่าสามอ่าวนี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะอยู่ตรงอ่าวประจวบแล้วก็จะยาวไปเลยตลอดเลยขับไปตรงนั้นบ้างพอเริ่มมืดหน่อยก็ขับไปตรงร้าน
เวียนไปเรื่อยๆอ๋อ
ตามร้านอาหารร้านครัวอินทาว
อ๋อ อ่า
ร้านอะไรร้านยำอะไรตรงฝั่งนู้นน่ะร้านรับลมร้านอะไรไปหมดละ
ขายจนถึงกี่ทุ่มเจ๊เบียร์
เที่ยงคืนค่ะ
ขายเที่ยงคืนเลยแล้วเริ่มขายตั้งแต่กี่โมง
ห้าโมงเย็นค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่าช่วงเย็นเป็นต้นไปนะจะได้กินกับเจ๊เบียร์คนละยำนะครับยำเอ่อไม่ใช่ยำปลาหมึก
กดบล็อกเหมือนเดิมนะคะ
ปลาหมึกเอ่อ เขาเรียกปลาหมึกอะไรวะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกเอ่อ
ปลาหมึกบดปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกบด <laughs> ปลาหมึกบดย่างนะ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และมาอุดหนุนเจ๊เบียร์ด้วยนะครับ
ฝาก กดติดตามช่อง SunitJo Travel ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาอุดหนุนขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
คุณเหนื่อยกับพี่โจมาก